นั่นคือระเบิดเวลาระเบิดเวลาลูกใหญ่ของประเทศไทยนอกจากเรื่องสิ่งแวดล้อมการศึกษาแล้วเรื่องสุขภาพสำคัญ เช้าวันใหม่วันนี้ผมมาลงพื้นที่บางบอนบางขุนเทียนครับกรุงเทพชายทะเลสิ่งที่เห็นอันดับแรกเลยก็คือบางขุนเทียนกำลังจมน้ำจมน้ำจมน้ำครับพูดมาหลายตอนจริงๆว่าวันนี้วิกฤตของกรุงเทพก็คือวิกฤตสิ่งแวดล้อมนอกจากฝุ่นพิษ พี เอ็ม สองจุดห้า ที่พูดแล้วพูดอีกตั้งใจจะทำแล้วทำอีกขอแค่โอกาสแล้วครับแต่ไม่ใช่เท่านั้นครับมาเยี่ยมพี่น้องประชาชนที่บางขุนเทียนกับพี่สากลม่วงศิริ ผู้สมัครสสของพรรคประชาธิปัตย์บางบอนบางขุนเทียนครับเดินไปบ้านไหน เดินไปแฟลตไหนเดินไปคอนโดไหนเจอแต่ผู้สูงอายุ ผู้สูงอายุเยอะจริงๆครับที่เขาบอกกรุงเทพมหานครเนี่ยประมาณล้านหนึ่งผมว่าจริงๆแล้วน่าจะถึงสองล้านนะเพราะว่าทุกบ้านหรือแม้แต่พ่อค้าแม่ค้าเดี๋ยวนี้ยกมือไหว้เรียกว่าพ่อแม่พี่น้องไม่ได้แล้วครับต้องเรียกว่าคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายแล้วครับเยอะจริงๆและที่สำคัญไปไหน เขามีปัญหาเรื่องสุขภาพนั่นคือระเบิดเวลาลูกใหญ่ของประเทศไทยนอกจากเรื่องสิ่งแวดล้อมการศึกษาแล้วเรื่องสุขภาพสำคัญ พรรคประชาธิปัตย์มีนโยบายชัดเจนนะครับว่าเราต้องดูแลผู้สูงอายุนั้นเหมือนกับคุณพ่อคุณแม่เรา เพราะผู้สูงอายุคือคุณค่าของสังคมไทย นโยบายบัตรประชาชนใบเดียวครับเดี๋ยวนี้เป็นสมาร์ทการ์ดสามารถไปตรวจสุขภาพฟรีรักษาฟรีได้ทุกที่ตลอดเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเพราะวันนี้เทคโนโลยีที่อยู่ติดกับตัวสมาร์ทการ์ดเนี่ยแหละครับสามารถทำให้เชื่อมโยงเรื่องของข้อมูลสุขภาพอยู่ที่ไหนไปตรงนั้นได้ใช้สิทธิ์นะครับได้ฟรีตลอดเวลาและขอย้ำสิ่งที่พรรคประชาธิปัตย์ภูมิใจมากก็คือเรื่องการตรวจสุขภาพฟรีเพราะว่ารู้ก่อน รักษาได้ เช่นถ้าเกิดรู้ว่ามีเนื้ออยู่เต้านมรู้ก่อนผ่านิดเดียวออกได้แต่รู้ทีหลังเป็นมะเร็งเต้านมมีเงินเท่าไหร่ยาดีแค่ไหน รักษาไม่ได้ครับทุกโรคครับพรรคประชาธิปัตย์ดูแลนโยบายด้านสุขภาพอย่างละเอียดและก็ถ้วนหน้าเพราะว่าเราคิดถึงผู้เฒ่าผู้แก่เหมือนกับคุณพ่อคุณแม่เราพร้อมดูแลด้วยบัตรประชาชนใบเดียว ตรวจสุขภาพฟรีรักษาฟรีได้ทุกที่ทุกเวลาครับ
สิ่งสิ่งหนึ่งที่ อยากจะจะสะท้อนถึงปัญหาของพี่น้องประชาชนนะครับในระหว่างที่ได้ลงพบปะพี่น้องประชาชนทุกวันนะครับในพื้นที่เนี่ยเกี่ยวกับเรื่องผู้มีรายได้น้อยสิ่งสำคัญที่สุดก็คือการปัญหาเรื่องการใช้บัตรทองนะครับบัตรทองเนี่ยนะครับว่านอกเวลาเมื่อไหร่นะครับก็จะเสียเงินนะครับเสียค่าเปิดสิทธิ์ห้าสิบบาทถึงหนึ่งร้อยบาทแถมยังต้องเสียค่าหมออีกสามร้อยถึงสี่ร้อยบาทนะครับซึ่งอันนี้นะครับเป็นเรื่องที่ สร้างความลำบากให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่อย่างมากนะครับพี่น้องประชาชนอยากจะเห็นว่าในการที่จะแก้ปัญหาเรื่องการรักษาค่าพยาบาลเนี่ยนะครับอยากจะให้ฟรีทุกที่ทุกเวลาเมื่อเช้านี้นะครับผมได้ไป พาพี่เอไปเดินพบปะกับพี่น้องประชาชนแล้วก็ไป พูดจาปราศัยกับกลุ่มพี่น้องประชาชนทั้งกลุ่มที่อยู่ในทรัพย์สินผู้มีรายได้น้อยกับกลุ่มที่อยู่ในเคหะนะครับพี่น้องประชาชนอินมากและก็ชอบมากนะครับเกี่ยวกับเรื่องการตรวจรักษาพยาบาลฟรี
มาบางขุนเทียนทั้งทีครับไปทุกที่เลยครับตั้งแต่ตลาดเช้าหมู่บ้านพิสารไปเยี่ยมเคหะหนึ่งทั้งส่วนหนึ่งส่วนสองไปชุมชนนะครับโฟโมดชุมชนทรัพย์สินพัฒนาชุมชนเชื่อมสัมพันธ์มาอยู่ที่เคหะไฟฟ้าและกำลังจะไปที่เอื้ออาทรทั้งแสมดำและเอื้ออาทรบางขุนเทียนครับโหมาทั้งทีต้องไปทุกที่ไปให้คุ้มค่าครับ